มานะมา
สวัสดีค่ะ แม่แม่ FC ค่ะ วันนี้ว่าแม่ควรพ่อควรว่าจะพาน้องถุงเงินไป กินกอไผ่อยู่ข้างนอกตา แต่ว่าวันนี้น้องเหมือนเดินเจ็บขาค่ะ พ่อควรก็เลยจะนวดยาให้ค่ะ เผื่อน้องจะ หายเคล็ดค่ะ
เอาดู
ดูเหมือนน้องจะเจ็บขาค่ะ แม่ควรก็เลยให้พ่อควรเอายามา
นี่
หยอดให้
ต้มน้ำ ต้มยา เอา เอาลูกเอา เดี๋ยวต้องต้มยา
เดี๋ยวจะต้มยาต้มสมุนไพรประกบให้น้อง นวดคลายขึ้นให้น้อง
วันนี้เดินเที่ยวไม่ได้แล้ววันนี้
วันนี้คงออกไปเดินเที่ยวเดินเล่นไม่ได้แล้ว ถ้าน้องเจ็บขา
ว่าจะไปล่ามกินแล้ว เอาแล้วครับ
ไม่รู้ไปเดินเหยียบอะไรมาเจ็บขาเลย
เหยียบแล้วผมเลย หมุนนี่ครับ ตรงนี้ผมบวมเลย เงินเยอะมากเลย นั่นแหละ เอาเป็นยังไงเจ็บขา
ส่วนต่อปากไปเลย
หืม
ส่วนมันบ่มีส่วนน้อยเลยสุด
อืม
อะ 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 เดินดูดูเดินดูดูเป็นไงมา
นวดแล้วก็หัดพาเดิน ให้เส้นขยาย ยานวดก็เกือบหมดแล้ว ยานวด
เดี๋ยวต้มน้ำต้ม เจ็บขา อ้อยาเจ็บขา
ไปเอาไปปลูก
เอาละ มาดูกัน
เดินดีกว่า ตอนเช้าเลย
เวลาปลาไผ่ไปแล้ว มาดูมา มา
ไปบ่ได้เจ้า
ได้อยู่ ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องถุงเงินก็ได้มาอยู่ที่ป่าไผ่นะคะ ที่ป่าไผ่สนามกีฬาค่ะ พาน้องมาอยู่ที่โล่งๆค่ะ น้องจะได้พักผ่อน ตอนกลางวัน ต้นไผ่เขียว อยู่นอกบ้าน จะให้น้องกิน ใบไผ่ เย็นๆให้น้องพักผ่อน มีที่พักเท้าด้วย ลมเย็นมากเลยวันนี้เนี่ย ถุงเงินลูก กินใบไผ่นะลูกนะ วันนี้ออกมากินใบไผ่ พ่อทำความสะอาดให้แล้ว โอ้อยู่ข้างนอกเย็น เย็นสบายเลย
เออ ไม่ออกแล้ว
เขาตา
ไปเอ้ยยา
ลมเย็นดีมากเลยลูกละ เย็นดีบ่ลูก หากินหยอดไผ่ ดูดูดู ถุงเงินครับ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับพ่อแม่ FC แล้วลูกสวัสดีครับโอ้ครับ เนื้อนั่นกินใบไผ่แล้วคน ใบไผ่เยอะแยะเลยเนี่ย เดี๋ยวจะ โอ้ ดูน้อง ไปหาพ่อแล้วลูกไปหาพ่อไปกินใบไผ่ตรงนู้นนู่น ไปแล้วไปหาพ่อแล้วไปหาพ่อไปกินใบไผ่ตรงนู้นนู่น ที่มันไม่แออัดลูก ตรงนี้เป็นต้นตาล เจ้าของที่แกตัด จะมาปลูกบ้าน น้องถุงเงินสวัสดีครับเร็วๆลูกสวัสดีครับ
หนาเป็นหยังแต่สวัสดีเนาะ มันบ่อวยหนามาพี่ เป็นหยังธรรมชาติเป็นหยัง
ก่อนจบคลิปนี้แม่ควานขอให้พวกคุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ